สอนอแสนแสบ ช่วงแสบสีสัน
กลับมานะคะ เอาใจสาวกเกาหลีกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าสัปดาห์ที่แล้วใครได้ดูนะคะถ่ายทอดสดนะคะ สองพันสิบสี่ นะคะ Mnet Asian Countdown นะคะเอ้ย Mnet Mnet Asian Music Award นะคะ
Music Award
ก็จะเห็นว่าอันแจยอนเนี่ยเขาก็ไปประกาศผลรางวัลด้วยเหมือนกัน
ใช
แต่เขาก็บินมา
่
fan meeting ครั้งแรกของโลกของเขาก็คือที่เมืองไทย
บุโกะก็ไปร่วมงานด้วย
แน่นอนนะคะ ก็เอาใจสาวกเลยนะคะ อย่างที่บอกอันแจยอนนะคะ ก็ดังมาจากซีรีส์นะคะ You Who Came From the Star รับบทเป็นยุนแจน้องชายของนางเอกนั่นเองซงอี
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่แบบบ้าเรื่องราวนะของการแบบว่าดูดาวมากๆนะคะแล้วก็จะมีฉากหนึ่งที่เขาจะต้องเจอกับพระเอกก็คือโทเมนจุน
อืม อืมอืมใช่ใช่ ค่ะ
เขาก็จะมีฉากหนึ่งคล้ายๆกับในหนังฝรั่งอะที่จะขอเอามือไปจิ้มกับโทเมนจุนใช่เออว่าจะรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ เออ
ครั้งนี้นะคะก็มาเมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลยก็ขึ้นมาจุดเทียนชัยนะคะ
ค่ะ
ถวายแด่ในหลวงของเราในวันที่ห้าธันวามหาราชที่ผ่านมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะอย่างสำอ่ะอย่างอย่างสำหรับอ่าอันจายอนเนี่ยนะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
เป็นบุคคลที่สาวๆทั่วเอเชียเนี่ยต้องการอยากจะรู้จักประวัติเขามากเลยนะ
อืม ใช่
ในในเอาเขาเรียกว่าในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นบุคคลที่ชื่อเนี้ยถูก
อืม
search มากที่สุดเลยในเอเชียนะคะ
อืม <coughs>
ลดเนาะ
ซึ่งอันแจยอนเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะคะเขาก็เดบิวต์มาแล้วก็มาเป็นแบบก่อน พอมาเป็นนายแบบก่อนพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็จะได้เล่นซีรีส์เรื่องแรกคือ อย่างที่บอกเลยว่า You Who Came From the Star
นี่คือเรื่องแรกของเขา
เรื่องแรกของเขาเลยนะ
แล้วก็ดังเลย
แล้วก็ <coughs> เหมือนกับผู้กำกับอะบอกว่าแบบอยากให้เขาเล่นแบบนี้เพราะว่า character เขาใกล้เคียงเขาก็ไปบอกกับผู้กำกับว่าว่าไงว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่า
อืม
แต่ character นี้ไปตรงกับสิ่งที่ผู้กำกับอยากได้
อ๋อ
ผู้กำกับเราบอกโอ้นี่คือ character you เลยแต่ถ้าเป็นเมืองไทยล่ะ
เออ
ผมไม่รู้จะเล่นได้ป่ะเปลี่ยนตัวค่ะ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเข้าใจไหมแต่นี่คือ
<laughs>
character ที่ผู้กำกับอยากได้ ก็เลยมาเล่นนะคะและที่สำคัญคือดังเปรี้ยงป้างมากๆเลย
ค่ะ
และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเออวันวันศุกร์ที่ห้าก่อน
เออ
ก็มีการแถลงข่าว
อืม
มีการแถลงข่าวพอแถลงข่าวเสร็จ
ว่าจะมีจัด meeting ขึ้นมา
ว่าจะมี meeting เรามีภาพบรรยากาศวันแถลงข่าวมาให้ดูด้วยนะทีมงานสาวนอแสนแสบของเรา ก็เป็นติ่งเกาหลีเหมือนกันนี่แหละ
ก็เลยตามไปเก็บภาพบรรยากาศ
เออก็ไม่พลาดหรอกก็เลยต้องไปหน่อยอ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวไปชมเลยค่ะ
아, 이번이 두 번째예요. 첫 번째는 그 드라마 촬영이 끝나고 여행 겸 회사 식구들이 왔었고, 요번에 이렇게 또 팬미팅을 하게 돼서 두 번째 방문인데, 올 때마다 항상 느끼는 거지만 굉장히 다들 밝으신 것 같아서 그게 되게 큰 에너지가 되는 것 같아요. 음, 여기에 팬분들이 계실까라는 생각을 아예 못했어요. 그러니까 저를 알아보실 분들이 있을까라는 걸 생각지도 못했는데 어, 많은 분들이 알아봐 주셔서 그때 너무 당황스럽고 놀랍기도 했고, 네. 어, 드라마가 방송되는 건 알고 있었고요. 근데 큰 사랑을 주시는 건 잘은 몰랐어요. 왜냐하면 그런 의사소통을 할 수 있는 뭐 이런 인터넷이나 이런 데서 그런 댓글들을 많이 못 봤던 것 같아요. 네. 어, 저도 이게 데뷔 작품이었고, 근데 저도 스크린에서만 보던 그런 배우, 정말 큰 배우 두 분을 만나서 뭔가 스크린을 보고 연기하는 기분이었어요. 그래서 너무나 벅찬 뭔가 감동도 받으면서 신기하기도 했고, 네, 지금도
네.
되게 신기한 기억으로 남고 있어요. 네.
อ่ะงานนี้ก็แถลงข่าวฟินกันไปนะ แต่ว่าความฟินยังไม่จบเพียงเท่านั้นพี่ด้าจ๋าเพราะว่าน้องนี่ได้ไปอยู่ใน
ค่ะ
fan meeting นะคะ ในวันที่หก
ได้ข่าวว่า
ในวันเสาร์ที่ผ่านมา
บุโกะฟินมาก
ฟินคือนั่งแถวที่สามเลย
ได้อยู่ใกล้เลย
เวทีหนึ่ง สองน้องนั่งแถวที่สามแล้วนั่งตรงกลางเลยเห็นทุกช็อต
โอ้โห
น้องนั่งตรงที่ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้แถวที่สาม
อุ๊ยตาย
น้องพูดเลยว่าน้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดีมากจริงๆอยู่ๆก็ทำไม
มีนาเขาให้อยู่ตรงกลาง คนอื่นหายหมดเลย
เซอร์ไพรส์อยู่ๆก็เซอร์ไพรส์ทำไม
ทำไมทำไม
เรียกเรียกจับฉลากขึ้นมา
แล้วได้ไหม
ให้มาถามน้องก็อุ้ยทำไมจองแล้วจับฉลากไม่ได้กรี๊ดเดี๋ยวก็เล่นเกมว่าให้คนขึ้นไปถ่ายรูปให้ทำท่าเอานิ้วจี้กันมาก
เออ เอออ้า
เดี๋ยวให้ดูจับมา
แล้วเธอได้นิวจี้ไหม
ก็ตอนแรกก็ดีใจว่าโอ๊ยไม่ได้เลยทำไมแถวแพงก็ไม่ได้เลยแถวแพงสุดก็ไม่ได้เลย
เออ ค่ะ
ไปไปมาเขามีอย่างงี้แต่ความฟินคือเขาอะจะไฮไฟคือเหมือนแบบ touch เงี้ยทุกคนเออ touch กันทุกคน
นี่ไง high five high five โอเค เออ
คือกี่คนที่ซื้อบัตรได้ touch หมด
ค่ะ
แต่ความฟินกว่านั้นคือเซอร์ไพรส์ใหญ่สุดคืออะไรแปะสติกเกอร์ใต้เก้าอี้ใครมีสติกเกอร์ได้ถ่ายรูป
ค่ะ อ่า อ๋อ
น้องลุกขึ้นยังไงกรี๊ดเกือบเป็นลมตายมีสติกเกอร์ค่ะ
โอ๊ย จริงเหรอก็เลยได้ขึ้นไปถ่ายรูป
อ๋อขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอ่ะเรามีภาพบรรยากาศนะ วี อาร์ fan meeting อันแจยอนมาให้ดูด้วยไปดูกันดีกว่าค่ะ
เข้าสู่งาน fan meeting ซึ่งเป็น Blind Date Meeting with อันแจฮยอน 아, 네, 여러분 안녕하세요. ใช่หรือไม่ยกแล้วยกเลยนะครับ ใช่ไม่ไม่ใช่ใช่คำตอบคือ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับไม่ไม่ไม่ทำหนึ่งแสนก็มา
ตายแล้วกรี๊ดกันใหญ่เลยเธอ
นี่ยังไม่หมดนะจริงๆมันฟินกว่านี้อีกนะ
ได้ถ่ายรูปอย่างงี้ถ่ายเซลฟี่ถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ย
ใช่แล้วเขาก็จะมีที่เขาถ่ายแบบอ่ะเขาจะมีจับฉลากมาแบบเขาจะเลือกรูปที่เขาถ่ายเคยถ่ายแบบมาเขาเป็นนายแบบมาใช่ไหม
เออ อ่า
มาห้ารูปแล้วจับฉลากคนขึ้นมาเธอ
แล้วเป็นไง
ก็ฟินกันใหม่แล้วก็มีเขาจะอย่างนี้ให้ห้าคนขึ้นมาเขียนคำบอกรักไว้ห้าคน
ค่ะ อ่า
ว่าแล้วก็ให้อันแจเนี่ยนะเป็นคนเลือกว่าเขาจะเอาคำไหนก็มีสี่คนผู้หญิงหุ่นดีหมดแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้วนมาก
อ่า ค่ะ
แต่เป็นแบบจ้ำม่ำเราก็รู้สึกว่าเราเอ็นดูคนอ้วนเขาก็หันหลังว่าอันแจยอนน่ะจะเลือกใคร
อ่า
กับคำบอกรักเขาก็เดินไปข้างหลัง
อ่า
แล้วก็ไปกอดผู้หญิงที่อ้วนๆ
แล้ว
ฉันพูดเลยว่าฉันอยากเป็นฉันมากๆเลยอ่ะฉันอยากจะเอารูปในโทรศัพท์ฉันอวดที่ฉันได้ถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายได้เอาอวดซิอวดซิ
ถ่ายถ่ายได้จริงๆถ่ายหมู่นะ
บุกโกะก็มีโอกาสได้ถ่ายถ่ายรูปบนเวที
ฉันบอกเลยมีโอกาสได้ถ่ายแล้วฉันเนี่ยเป็นรูปหมู่
ไอ้เดี๋ยวนะรูปนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเป็นรูปผู้ชายนะรูปผู้ชายนะเป็นรูปหมู่แต่ทำไม
เธอยังไง
เขาไปเหลือสองคน
แรงตรงนี้แหละอ่าดูหน่อย่ดูหน่อยดูหน่อย
นี ดูสา ฉันครอปให้เหลือสองคนนะจ๊ะนี่
นี่คือถ่ายรูปหมู่บนเวทีถ่ายรวมกี่คน
ใช่แต่อยู่ข้างๆสามสิบ
แล้วก็แต่ว่าอาจารย์ยันอยู่ข้างๆบุโกะ
อยู่ข้างๆฉันฉันทำการบ้านดีมาก
เฮ้ยเธอเก่งอ่ะ เธอเก่งมาก
แล้วฉันก็ เออฉันบอกนับเลยหนึ่งสองสามผู้ชายต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยแล้วก็ถามล่ามเกาหลีผู้ชายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
แขกเขาเดินมาทุกคนก็หยิบโพสเลยจ้า
อ้า
ขอครั้งเดียวเท่านั้นปลื้มปริ่มมากเห็นไหม
ได้อยู่ใกล้ๆนะ
การเป็นดาราไทยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีสิทธิเหนือคนอื่น
เราอันนี้เราไป
ต่อคิว
เราต่อคิวไป
ต่อคิวอืม
ซื้อบัตรเล่นเกมอะไรเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันทุกอย่างหมดเอออืม
เอ ออ่ะตอนนี้เราเบรกสักครู่หนึ่งแต่ว่าช่วงหน้านะคะมีข่าวเด็ดมาอันนี้ไม่พูดไม่ได้กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ระหว่างมุกวงโอลีฟและนาทีเกสโนวา
ค่ะ อุ๊ย ค่ะ ใช่
ยังไงล่ะเปิดประตูไปเจอใคร
มันเชื่อมไปถึงมันเชื่อมไปถึงใครมิน
พีเออไม่ใช่มิน
มินมินพัทรศยา
<laughs> ชื่อเหมือนกันฉันงง อ่ะมันไปเชื่อมกับมิ้นท์ภัทรศยาช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามนะคะอย่าพลาด
แสบมากพูดเลย
ได้นะคะ แต่ว่ามันต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายคือแบบต้องต้องต้องรู้สึกถึงแบบเป็นเพื่อนจริง ๆ ต้องตกลงกันได้จริง ๆ ถ้าแบบฝ่ายนึงยังแบบแอบคิด มันก็เป็นเพื่อนค่อนข้างยากอะค่ะ เพราะว่ามันน้อยอยู่ใกล้กันมันหวั่นไหวกันง่ายอยู่แล้วอะค่ะ
สอนอแสนแสบ